ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภาลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะปิตกตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวา สัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุ อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหนตุสัพพทา อายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏกาพลวัฏกาวันวัฏกาสุขวัฏกาโหนตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัทวา อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสาสยสิทธิทะนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโพคังวุธีจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต